พ่อกับแม่ครับผม มื้อนี้ผมพาหมู่กับเอื้อยมาไหว้เด้อครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดีมีแห้งเด้อลูกหลา
มื้อนี้พ่อกับแม่ เรียกลูกเรียกเต้ามาหยังเนาะจ้า
ก็คือว่ามื้อนี้มันเป็นวันศีลพอดี พอเลยออกไปล่าสัตว์บ่ได้เฮาสิหาอิหยังมาอยู่มากินล่ะมื้อนี้เลยเอิ้นมื้อ
กินกับเบิดเราได้เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม มันสิไปยากอีหยังพ่อมันสิยากอีหยังแม่ นี่ น้ำปลาแท้ ตาคนแบกกุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้ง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 
กินเบิดจานก็บ่เบิด กินเบิดถ้วย ก็บ่เบิด กินเบิดชามก็ยังบ่เบิด แต่กินเบิดเฮือนก็ยังบ่เบิดคือกัน
เว่าอยู่นี่บ่มีแนวกิน มึงสิให้หมู่น้องกับหมู่อ้ายกับพ่อกับแม่นี่กินน้ำปลาทีเดียวนี่
อืม โดยเฉพาะเจ้านี่แหละ เพราะว่าเจ้าเนี่ย เสียงจางพวด
อุ้ยไม่ยามเถอะวะ โอ้มึงว่าอ้ายนี่เสียงจางเลยสิเติมความเข้ม
เมียนความเข้มนี่แหละ
โอ้ไม่ยามจะพี่น้องน้องไม่ไหม
เฮ้ย
หวายน้องอย่าวางสั่นดิ ไอ้ายเราเนี่ย เสียงดีอยู่ แต่ว่าคันเรากินหลายเนี่ย เราจะลงเหลืองตายแล้ว
อุ้ย
ถูกแล้วครับ พี่ชายใหญ่ บักพี่แก่คนนี้ของเรานะครับ เสียงจางจาง อยู่มาก็นานแล้วร้องเพลงก็ไม่แซบแล้วครับ ต้องเติมความเค็มสักหน่อยนะเนี่ย
เออถูกใจหลาย
บ้าเด็กหน่อยมูนี่
ตายบ่บัดเนี่ย เติมเข้มเข้าไป มันอาจสิดีขึ้นก็ได้ แนวกินเฮาหลายอยู่
แมน
น้องนุ่งเฮาก็สุดยอดเถอะล่ะน้องไม่เฮาแม่ โอ้ ขายหน้าอ้ายขายหน้าไส้ ล่ำเรื่องหยังก็มือนี่
อืม
เถ่าแมวคำ
เท่าเมียวคำอาสวดเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะครับ